ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกไดโนเสาร์ เปิดอาณาจักรเอาชีวิตรอด 100 วัน พากย์เสียงโดยพี่การ one happy เปิดเรื่องมาและสิ่งแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือการฟาร์ม และสิ่งแรกที่เราจะฟาร์มนั่นก็คือเบอร์รี่ แทส และอุปกรณ์ต่างๆ หิน ที่พอจะหยิบได้นะครับ ตามธรรมชาติทั่วไป หลังจากนั้นสิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือการหาอาหาร อาหารในช่วงแรกสิ่งมีชีวิตที่จะให้เนื้อกับเราได้ ที่เราสามารถที่จะพอต่อกรกับมันได้ นั่นก็คือเจ้าโดโด หลังจากกำจัดเจ้าโดโดเราก็แล่เนื้อของมัน แล้วก็เอาไปย่าง หลังจากที่ย่างเนื้อเสร็จแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือการหาอาวุธ ที่เอาไว้ต่อกรกับพวกไดโนเสาร์ดุร้าย และอาวุธที่พี่การต้องการจะใช้นั่นก็คือธนู และธนูที่เรายังพอหาได้นั่นก็คือธนูไม้ ซึ่งจะหาได้จากการทำ quest ของเจ้าดิวโล เราจะต้องสังหารเจ้าดิวโลให้ครบ 3 ตัว หลังจากที่เราสังหารเจ้าดิวโลครบ 3 ตัวแล้ว เราก็จะได้ธนูมาเป็นของรางวัล คราวนี้แหละ ถึงเวลาที่เราจะเฉิดฉาย หลังจากที่เราได้ธนูออกมาแล้ว เราก็ต้องออกไล่ล่า พวกไดโนเสาร์ดุร้ายที่เราพอจะต่อกรได้ นั่นก็คือเจ้างูแรปเตอร์ เพราะสิ่งมีชีวิตพวกนี้จะ drop ทรัพยากร เช่น เสื้อผ้า อาวุธ และอุปกรณ์ต่างๆ ให้เราได้ นี่แหละคือแหล่งฟาร์มชั้นเลิศในช่วงต้นเกม หลังจากที่พี่การเมามันกับการฟาร์มมาสักระยะหนึ่ง พี่การก็รู้สึกว่าโอ้มันมืดแล้ว เริ่มมองอะไรไม่เห็นแล้ว ดังนั้นพี่การก็ของีบตรงนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวสร้างที่พัก แล้วก็ขอนอนตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าให้สู้ต่อไปเนี่ยมืดขนาดนี้ คงจะโดนตัวอะไรคาบไปกินก่อนแหละ หลังจากที่ฟาร์มไปจนได้ลูกดอกยาสลบ แล้วก็ลูกดอกธรรมดา จนพอที่จะสามารถเอาชีวิตรอดได้แล้ว พี่การก็ จำเป็นจะต้องเอายาคูณ 10 เพื่อจะไปจับสุนัขป่าหรือว่าหมาป่านั่นเอง ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือจัดการเจ้าปลาปิเรนย่าให้ครบ 5 ตัว หลังจากที่รับ quest มา ช่วงนี้ก็นะ สังหารโหดนี่แน่ ใครจะเข้ามาบอกเลยว่าโดน นี่แน่เจ้าปลาปิเรนย่าเอ้ย จะไปไหนเล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ในช่วงนั้นดิ มันมีเจ้าจระเข้บอกเลยว่า ไอ้บ้าเอ้ยยืดยิง ยืดยิง โอ้ย จะกัดไปถึงไหนเนี่ยโอ้ย ไม่ต้องห่วง ภาพค้างแบบนี้ ไม่ต้องบอกว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอื้อ ภาพตัดครับ ตัดกลับมาพี่ก็ยังหมกมุ่นกับการล่าเจ้าป่าปิรันย่าให้ได้ครบ 5 ตัว เพื่อที่จะได้ยาคูณ 10 และระหว่างนั้นก็จะมีไอ้เจ้าปิงเนี่ย นี่มันตัวอะไรกันครับเนี่ย มันเป็นแบบตัวอะไรที่น่ารังเกียจมากๆเลยนะครับ ก็มีปิงตัวหนึ่งที่พยายามจะแบบมาเกาะมาแกะเรา นี่ดังนั้นเราก็ต้องกำจัดมันครับ ก่อนที่มันจะมาดูดเลือดเราครับน้องๆ โอ้โห เป็นอะไรที่โคตรน่ากลัวเลย หลังจากที่ยาคูณ 10 มาแล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการที่เราจะต้องเดินไปที่นู่นแดนหนาว นี่แหละคือการเดินทาง ในระหว่างทางที่พี่แบบเดินมาถึงแดนหิมะ และเราก็ได้เจอกับมิตรรักสหายเพื่อนเราต้นเกม มันคือเจ้า raptor ไงฮะคอยที่จะมาปั่นป่วนเราในช่วงต้นเกมอย่างสม่ำเสมอนะครับ ทางหนีของเราก็คือการกระโดดลงน้ำเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงน้ำแล้วก็รับรองว่าตุยแน่โอ้โหบอกเลยว่ากว่าจะผ่านมันไปได้วุ่นวายมากๆหลังจากที่เรากำจัดเจ้า raptor เรียบร้อยแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือการบุกแดนหิมะเพื่อไปหาหมาป่ามาใช้นะครับน้องรักของพี่เพราะว่าช่วงแรกน่ะสิ่งแรกที่เราต้องจับพี่เน้นเลยหมาป่าครับดีที่สุดเพราะมันไม่ต้องใช้อานในการขี่แต่ประเด็นคือโอ้โหมาแดนหิมะน้องๆก็รู้กันอยู่มันมีสัตว์ร้ายเยอะมากเลยโดยเฉพาะไอ้เจ้าเสือ บอกเลยว่ามันกัดโคตรแรงครับน้องๆในช่วงต้นเกมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โคตรทรมานนี่ขนาดแบบขวานพี่แบบ damage ถือว่าแรงอยู่นะครับแต่ก็ ไม่รอดฮะ ภาพตัด ไม่ต้องถาม การตายน่ะเป็นเรื่องปกติของฉัน <laughs> หลังจากที่ฟื้นออกมานะครับก็เริ่มต่อภารกิจกันเลยนั่นก็คือหาเจ้าหมาป่า บอกเลยว่ามันก็ไม่ง่ายอยู่ดี หลังจากที่เดินหาในเงามืดอยู่นานสุดท้ายพี่ก็เจอแล้วพี่ก็ใช้โบล่านะครับปาใส่มันหลังจากนั้นก็ทำให้มันสลบด้วยพิษลูกดอกยาสลบของพี่หลังจากที่มันสลบแล้วเราก็จับมันเลยเท่านี้เราก็ได้สุนัขป่ามาใช้แล้วครับน้องๆเป็นยังไงล่ะหลังจากนี้ชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้นแล้วเพราะว่าเราน่ะจะพาเจ้าหมาป่าออกผจญภัยไปที่ถ้ำกันแล้วครับเราก็ถ้ำแรกที่พี่การจะพาน้องๆไปในวันนี้ก็คือถ้ำ hunter ครับน้องและของพี่เพราะว่าถ้ำ hunter น่ะมีชุดเกราะประเภทชุดหนังที่สามารถ craft ได้ในช่วงต้นเกมแบบง่ายๆเลยเพราะว่าใช้แค่หนังกับไฟเบอร์เราก็สามารถ craft ชุดนี้มาใส่ได้แล้วเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับตัวเราดังนั้นจะช้าอยู่ใยเดินทางไปกันเลยครับน้องและของพี่สำหรับถ้ำนี้ถ้าเกิดเรามีหมาบอกเลยว่าไม่มีอะไรมากครับช่วงแรกก็เอามันมาแห่นให้มันมากัดกัดกัดแล้วก็แห่นแห่นเจ้าแมลงพวกนี้ให้หมดครับน้องรักของพี่หลังจากนั้นก็เข้าไปเก็บ artifact เสร็จแล้วก็วิ่งหนีสิครับรออะไร <laughs> เฮ้ยโอเคดูดีเราก็จะได้ artifact ออกมาแล้วบอกเลยครับไม่ยากฮะ ในระหว่างทางก็ได้เจอกับเจ้านกเทอราโนดอนดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่เราจะจับมาเป็นเพื่อนนะครับในการเดินทางของเรานั่นก็คือเจ้านกเทอราโนดอน หลังจากที่จับเจ้านกเทอราโนดอนมาได้2ตัวสิ่งต่อไปที่จะทำนั่นก็คือการเอามันมาผสมพันธุ์กันเพื่อจะทำให้เราได้สัตว์กลายพันธุ์สิ่งที่พี่การต้องการนั่นก็คือการทำให้มันติด bug สีนั่นเองเพราะว่าเจ้านกเทอราโนดอนถ้ามันติด bug สีมันจะมีสีที่สวยมากเลยครับน้องๆและนี่คือสิ่งที่พี่การต้องการบอกเลยว่าหมดกับการทำ bug สีไปหลายวันเลยฮะหลังจากที่หมดไปกับการทำสัตว์ bug สีและนี่ก็คือผลตอบแทนของพี่การครับนกเทอราโนดอนสีขาว bug ปีกสีน้ำเงินบอกเลยว่าเจ้านกตัวนี้เท่มากเลยครับน้องๆไม่ใช่แค่เท่นะยังมีความสวยด้วย บอกเลยว่าถูกใจพี่กันมากเลย ในเมื่อเราได้สิ่งที่สามารถพาเราโบยบินได้แล้ว สิ่งต่อไปที่เราจะทำนั่นก็คือ การไปที่ถ้ำลาวาครับ เหตุผลที่มาที่ถ้ำลาวา เพราะว่าพี่การต้องการปืน ยิงยาสลบที่ทำค่าสลบได้สูงๆ เพื่อไว้จับสัตว์ในอนาคตนั่นเอง และสิ่งต่อไปที่เราจะทำมันเป็นอะไรที่โคตรอันตรายเลย เพราะถ้ำนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า เป็นถ้ำที่มีความร้อนสูง และเราจะต้องใช้สิ่งมีชีวิตช่วยในการเดินทางหรือว่าเข้าไปในถ้ำด้วย และพี่การก็จะเอาหมาป่าของพี่การบุกตะลุยไปกับพี่การครับน้องรักของพี่ เมื่อมาถึงด้านในจากทีแรกที่คิดว่าง่าย ไปไปมามาตอนนี้พี่ว่าเริ่มไม่ง่ายแล้วครับเพราะว่าแมลงมันเยอะมากเหลือเกิน กว่าจะเคลียร์มันได้แต่ละจุดบอกเลยว่ายากมากๆแค่นั้นยังไม่พอยังต้องมาฝ่าด่านกับ จุดพวกนี้อีกบอกเลยว่าพี่ว่าอันเนี้ยน่ากลัวกว่าแมลงอีกนะครับน้องรักของพี่เพราะว่าถ้ากระโดดตกลงไปรับรองว่าตุยแน่นอนโอ้โหบอกเลยว่าโคตรอันตรายฮะ หลังจากนั้นก็เหมือนเดิมฮะต่อสู้กับแมลงต่อไปเอ้ยเอ้ยเอ้ย เยอะเหลือเกินนะพวกแกเนี่ย เฮ้ยไอ้เจ้าค้างคาวบ้า บอกเลยนะครับถ้าไม่มีหมาบอกเลยว่าการที่เราจะลงถ้ำลาวาเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าเราไม่ได้กดไทที่ save ระดับพิการเลือกที่จะไม่กด เพราะว่าเดี๋ยวมันง่ายเกินไป อาจจะทำให้ไม่สนุกนั่นเอง เราก็เลยต้องนี่สู้แบบนี้ไงครับน้องๆ หลังที่ปราบเจ้าแมลงหรือว่าเจ้าพวกสัตว์ร้ายต่างๆหมดแล้ว เราก็ต้องมาเก็บ artifact หลังจากที่เก็บ artifact ออกมา สิ่งต่อไปก็คือการออกไปจากถ้ำที่นี่แหละ และสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือการที่เราจะต้องกระโดดข้ามลาวา และสุดท้ายสิ่งที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นกับพี่ พี่กระโดดไม่ข้ามนะครับ หมาป่าของพี่มันกระโดดไม่ถึง แต่สุดท้ายในช่วงจังหวะที่เราจะตกลงไปกับมัน มันยังสามารถ ผลักให้พี่ขึ้นมาได้ทำให้พี่รอดจากการตกไปในลาวาได้ การรอดชีวิตในครั้งนี้ก็เลยต้องขอบคุณเจ้าหมาป่าของพี่มากๆนะครับ ที่ยังสานต่อเจตจำนงของเราให้เรารอดต่อไปได้ หลังจากที่เราออกมาได้จากถ้ำลาวา พี่ก็ได้ตอบแทนเจ้าหมาป่าโดยการสร้างป้ายหลุมศพไว้ให้ที่หน้าถ้ำแล้วก็ตั้งชื่อว่า Love เจ้าแฮปปี้ อันนี้คือความรู้สึกดีๆ ที่พี่กับเจ้าหมาป่ามีให้กันในช่วงสั้นๆ หลังจากนี้เราก็ต้องสู้ต่อไป เพราะว่าภารกิจของเรายังไม่ได้จบแค่นี้ ขอให้ความทรงจำดีๆนี้อยู่กับเราตลอดไป เราจะไม่มีวันลืมมัน เจ้าแฮปปี้ หมาสุดรักและก็หมาตัวแรกของพี่ เพราะไม่มีมันพี่คงมาไม่ถึงจุดนี้ การเดินทางของเรายังต้องไปต่อครับ สุดท้ายแล้วพี่ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าแฮปปี้ที่ส่งพี่มาไกลถึงได้ขนาดนี้ ขอบคุณมากนะเจ้าแฮปปี้ แล้วเจอกันในชาติหน้านะ ฉันจะจำนายไว้ไม่ลืมนายเลย หลังจากนั้นพี่ก็ได้วางเตียงและตู้ แล้วก็ได้ทำการปั๊มของเข้าตู้มาเก็บไว้ ก็จะมีหน้าไม้ มีปืน มีอาวุธ มียาคูณ10เยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว แล้วก็ไปปั๊ม amber มาใช้งาน หลังจากที่ปั๊ม amber เสร็จแล้ว พี่ก็ซื้อโต๊ะอาวุธมาใช้ เพื่อทำการเอาลูกดอกยาสลบมาใช้งาน ซึ่งลูกดอกยาสลบก็จะใช้แต้มโต๊ะในการซื้อ เมื่อซื้อลูกดอกออกมาแล้ว เท่านี้พี่ก็มีอาวุธปืนที่สามารถยิงสัตว์ป่าหรือว่าไดโนเสาร์ให้สลบได้ง่ายขึ้น แบบชิวๆกันเลยทีเดียว หลังจากที่ได้ลูกดอกยาสลบมา พี่ก็ได้ทำการมาจับเจ้าบาริโอนิก หลังจากที่จับเจ้าบาริโอนิกได้ทั้งตัวผู้และตัวเมีย พี่ก็นำเขาทั้งสองตัวไปผสมพันธุ์ จนได้เป็นบาริโอนิกสีกลายพันธุ์ที่มีสีที่สันหลังกลายเป็นสีแดง ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรภูมิใจเลย เนื่องจากว่าการทำสันปักสีในเกมนี้ค่อนข้างที่จะยาก แล้วสีที่จะได้ก็ไม่สามารถระบุได้ด้วยว่าจะได้สีอะไร แต่เราสามารถสุ่มได้เป็นสีแดง ดังนั้นพี่ก็เลยรู้สึกว่ามันสุดยอดมากๆเลย เพราะสีนี้เป็นสีที่พี่ต้องการพอดีเลย หลังจากนั้นพี่ก็ได้พาเจ้าบาริโอนิกสุดโหดของพี่มาตะลุยที่ถ้ำกลาง map อยู่ติดกับปล่องภูเขาไฟสำหรับถ้ำนี้แล้ว เป็นถ้ำที่สามารถจับไดโนเสาร์ได้ แล้วก็จะมีสัตว์ล่องหนอยู่ด้านในเยอะแยะเลย ให้เราสามารถเลือกจับได้ หลังจากที่มาถึงหน้าถ้ำพี่ก็ได้ทำการซื้ออานให้กับเจ้าบาริโอนิกตัวตึงของพี่ในทันที หลังจากนั้นเราก็ขี่เจ้าบาริโอนิกเข้าไปลุยกันเลยครับ ทุกๆคน เมื่อเข้ามาด้านในบอกเลยว่าถ้ำนี้ไม่แพ้กับถ้ำลาวาเลย เพราะว่าถ้ำนี้นะครับจะมีไดโนเสาร์ประเภทแมลงเยอะมากๆเลย แค่นั้นยังไม่พอยังมีตะขาบที่เวลาเราโจมตีแล้วมันยังสามารถสะท้อน damage เราได้ด้วย แค่นั้นยังไม่หมดนะครับยังจะมีเจ้าเมกะโลดอนไดโนเสาร์ที่มีการกัดที่โคตรรุนแรงเลย แต่มันก็ไม่ได้ลำบาก เพราะว่าพี่มีเจ้าบาริโอนิกสุดโหดมาด้วย หลังจากที่เข้ามาถึงด้านในสุด พี่ก็ทำการพาเจ้าบาริโอนิกของพี่กระโดดไปในบ่อของปลาปิรันย่าเลย เพราะอาหารโปรดของเจ้าบาริโอนิกของพี่มันคือปลาปิรันย่านั่นเอง แต่ว่าในบ่อนี้ก็จะมีพวกจระเข้อาศัยอยู่ด้วย ดังนั้นการมาสู้กับผู้มันก็คงไม่ง่าย เพราะถ้าเกิดพี่พลาดโดนเจ้าปลาปิรันย่าอุ้ยไม่ใช่สิ โดนเจ้าจระเข้ใช้ท่ากัดแล้วหมุน พี่ก็จะตกจากหลังเจ้าบาริโอนิกเลย ดังนั้นพี่ลงมาแล้วพี่จะใช้ท่าฟาดหางโจมตีสิ่งมีชีวิตในนี้แบบต่อเนื่อง หลังจากที่เสร็จจากตรงนั้น พี่ก็ขึ้นออกมา แล้วก็เก็บ artifact เท่านี้ภารกิจในการพิชิตถ้ำกลางของเราก็เรียบร้อยแล้วครับน้องรักของพี่ นี่ส่วนแกน่ะแถมนี่เนี่ยเนื่องจากไซส์เท่ากันขอลองความโหดหน่อยแล้วกัน นี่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 มาสินี่ความโหดบอกเลยว่าของเราไม่แพ้ใครอุ้ยโยนกล่องโอเคสู้ต่อไปนี่เนี่ยนี่เนี่ย แตก <laughs> ของแถม หลังจากที่เสร็จภารกิจจากถ้ำกลาง สิ่งต่อไปที่พี่จะทำนั่นก็คือการจับนกอาเจนทวิตและนี่ก็คือวิธีการจับของพี่ พี่ก็จะมานอนนะครับบริเวณ แดนหนาว แล้วเราก็ใช้ปืนของเรานะครับทำการยิงไปเลย แต่บอกเลยว่าโอ้โหวุ่นวายมาก เพราะทีแรกคิดว่ามันจะง่ายนะ แต่ไปไปมาๆบอกเลยว่าเริ่มยากครับ เพราะว่าโดนเจ้าบาริโอนิกลุมแบบ โอ้โหดูเสื้อผงเสื้อผ้าขาดกระจุยแบบแทบจะเอาชีวิตไม่รอด <laughs> ความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้ บอกเลยว่าเกือบจะได้ไปนอนเตียงฮะท่านผู้ชม โอเค แล้วพี่ก็ยิงตัวแรกสลบได้ฮะ หลังจากนั้นก็เริ่มไล่ยิงตัวที่2หลังจากที่เราทำเจ้าอาเจนทวิตทั้ง2ตัวสลบได้แล้ว หลังจากนั้นพี่ก็ได้พาเจ้านกอาเจนไปผสมพันธุ์ จนได้ฝูงอาเจนกลายพันธุ์อย่างที่น้องๆเห็นนี่เลยครับน้องรักของพี่เป็นยังไงบ้างครับ สวยไหมบอกเลยว่าพี่หมดเวลาไปกับในช่วงนี้เป็น10 วันกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม เพราะช่วงเวลาส่วนใหญ่ของพี่จะหมดไปกับการทำสัตว์กลายพันธุ์นี่แหละครับ กว่าจะเลี้ยงมันโต กว่าจะสุ่มมันได้ บอกเลยว่าหมดไปหลายวันเลยฮะ ก็หลังจากนั้นพี่ก็ไปผสมพันธุ์บาริโอนิกเพิ่มเติมมาอีก แล้วก็ได้มาเป็นบาริโอนิกกลายพันธุ์สีอัลฟาสีขาวสุดเท่ตัวนี้แหละ เป็นไง โอ้โห ตอนนี้นะครับ สัตว์กลายพันธุ์เต็มบ้านเลยฮะ <laughs> หลังจากนั้นพี่ก็ได้พาเจ้าบาริโอนิกของพี่มาฟาร์มเลเวลกับเจ้าทีเล็ก แล้วก็สัตว์ร้ายต่างๆ ที่อาศัยอยู่ในแดนหิมะ หลังจากที่ผ่านพ้นไปสักระยะหนึ่ง เริ่มรู้สึกว่าเจ้าบาริโอนิกของพี่ มันแข็งแกร่งถึงเวลาที่ได้เฉิดฉายแล้ว พี่ก็พาเจ้าบาริโอนิกตะลุยครับ เดินทางไปที่ถ้ำพิษเลยฮะน้องๆ และในระหว่างทางที่พี่ได้เดินทางมา พี่ก็เจอกับเจ้าเทอร์เบิร์ดซึ่งมันมี quest ที่เราสามารถรับดาบโดยการฆ่าเจ้าเทอร์เบิร์ดได้ 3 ตัวอยู่ ดังนั้นพี่ก็เลยรับ quest ที่จะต้องสังหารเจ้าเทอร์เบิร์ด3ตัว แล้วก็รับดาบมาใช้ ซึ่งดาบอันนี้บอกเลยว่าจะทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น เพราะเราจะมีอาวุธไว้ป้องกันตัวแล้วครับน้องๆ แล้วพี่ก็ได้มาแล้ว ดาบเอ็กคาลิเบอร์สุดแรง บอกเลยว่าจะเป็นอาวุธที่อยู่กับพี่ไปอีกนานเลย หลังจากที่เสร็จภารกิจจากการรับดาบ พี่ก็ตรงดิ่งมาที่ถ้ำพิษโดยเร็วเลย หลังจากนั้นพี่ก็ได้เข้าไปในถ้ำแล้วก็จัดความมันให้กับตัวเองฮะ อือหือบอกเลยว่าโคตรมันเลยครับ เพราะว่าบาริโอนิกของพี่ตัวนี้มี damage ที่โคตรแรงเลย เพราะว่าการสู้กับสิ่งมีชีวิตในถ้ำนี้ บอกเลยว่าถ้าสัตว์ของเราไม่ได้โหดพอ อาจจะสู้ได้ยากมากครับ เพราะว่าแมลงในนี้เลเวลสูงมาก แถมยังมีจำนวนมากมหาศาลเลย skill ของมันยังทำให้เราหนืด และทำให้เราติดพิษด้วย ดังนั้นการที่จะลงมาในถ้ำนี้ต้องเตรียมความพร้อมสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม โอเค หลังจากที่พี่แบบบุกบกตบๆจนแบบสะใจแล้วก็เข้ามาถึงด้านใน แล้วก็ทำการเก็บ artifact เท่านี้เราก็เสร็จภารกิจในการพิชิตถ้ำพิษแล้วครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าบริวนิกของพี่โคตรตึงใบได้แค่นี้แหละ ตัวนี้มันของจริง <laughs> หลังจากนั้นพี่กับเจ้าบาริโอนิกก็ได้มุ่งตรงมาที่ แดนหิมะ แล้วก็จะไปแลก artifact ระหว่างทางก็มีการบุกบกตบๆกับไดโนเสาร์ดุร้ายแถวนี้บ้าง หรือไม่ดุร้ายด้วยนะ <laughs> ก็มีการฟาร์มนะครับเลเวลเพิ่มเติมให้กับเจ้าบาริโอนิกของพี่อยู่ระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็ขึ้นไปแลก artifact กันครับทุกคน หลังจากนั้นพี่ก็แลกจนพี่ได้แท่นชุบ artifact เอ้ยไม่ใช่สิ แท่นชุบไดโนเสาร์มา นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการ หลังจากนั้นพี่ก็กด manual save เพื่อไม่ให้เกมมันเด้ง แล้วก็หลุดออกไป โอเค หลังจากนั้นพี่ก็เดินทางกลับลงไปในจุดศูนย์รวมไดโนเสาร์ของพี่ เพื่อตั้งหลักที่จะทำภารกิจต่อไป หลังจากที่กลับมาถึงฐานทัพของพี่ พี่ก็ได้ทำการสร้างเตาเผาเหล็ก เพื่อทำการเอาเหล็กไป craft ชุด กันหนาวให้กับพี่เพื่อเป็นการอัปเกรดชุดให้กับตัวเองด้วยนะครับน้องๆ หลังจากที่ได้ชุดมาแล้ว สิ่งต่อไปที่พี่จะทำนั่นก็คือการไปบุกถ้ำเยติ โดยการที่เราจะเอาเจ้าบาริโอนิกของพี่เข้าไปในถ้ำด้วย โดยวิธีการเอาแท่นชุบไปวางไว้ด้านใน บอกเลยว่ายากที่สุดก็คือการที่เราจะเอาแท่นชุบไปวางนี่แหละ เพราะในระหว่างที่พี่กำลังจะเอาไปวางบอกเลยว่าสัตว์ในถ้ำมันโคตรจะโหดเลยครับน้องๆ โดนโจมตีไม่กี่ทีบอกเลยว่าตุย แล้วก็ตุย แล้วก็ตุย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรยากเลย และในที่สุดพี่ก็สามารถวางแท่นไว้ได้ทันเวลา แล้วก็ทำการใส่ชิปของเจ้าบาริโอนิกไว้ข้างใน แล้วก็ทำการชุบมันออกมา บอกเลยว่ากว่าจะได้ขี่ <laughs> ใช้เวลาแบบพอสมควรเลยครับน้องๆ เนื่องจากว่าโอ้โหมีทั้งหมาป่า มีทั้งค้างคาวแบบคอยตามไล่ล่าพี่อยู่เสมอ ดังนั้นก็บอกเลยว่าเฉียดฉิวเลยฮะจังหวะนี้ หลังจากที่ขี่เจ้าบาริโอนิกได้แล้ว คราวนี้แหละจากผู้ถูกล่าจะกลายเป็นผู้ล่าแล้วครับน้องๆ มาสิเจ้าค้างคาวเยอะใช่ไหม <laughs> นี่บอกเลยนะครับ เมื่อใดก็ตามที่พี่อยู่บนหลังเจ้าบาริโอนิกชีวิตของพี่จะปลอดภัยถึง 99% เลยครับน้องๆของพี่ เพราะเจ้าบาริโอนิกของพี่นั้นมีความโหดระดับอัลฟากันเลยทีเดียว บางทีอัลฟายังโหดไม่เท่ามันเลย นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยหลังจากนั้นพี่ก็พาเจ้าบาริโอนิกผจญภัยแล้วก็บุกตบๆกับเจ้าสิ่งมีชีวิตดุร้ายในถ้ำเยติต่อไป จนถึงด้านในกันเลยทีเดียวครับน้องๆของพี่หลังจากที่พี่จัดการเจ้าพวกสัตว์ดุร้ายออกไปจนหมด พี่ก็เข้ามาเก็บ artifact แล้วก็สรุปคือพิชิตถ้ำเยติได้เรียบร้อย เท่านี้นะครับภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็ออกไปด้านนอกกันเลยครับน้องๆ หลังจากที่ออกมาจากถ้ำเยติเรียบร้อย พี่ก็ทำการอัปเกรดชุดเกราะของตัวเอง โดยการพัฒนามาใส่ชุดเกราะเหล็กนี่เลย หลังจากนี้เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นมากกว่าเดิมครับน้องๆยูฮู ของแท้ หลังจากที่พี่ได้ชุดเกราะเหล็กมา พี่ก็ได้ทำการไปพิชิตถ้ำสกายลอร์ดแต่ก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ลืมกดบันทึกหน้าจอนะฮะ ในขณะที่พี่ไปลุยถ้ำสกายลอร์ดหลังจากที่ได้ artifact จากถ้ำสกายลอร์ดมาแล้ว หลังจากนั้นพี่ก็ได้ทำการฟาร์ม obsidian เพื่อที่จะเอาไปตั้ง artifact ที่เราได้มาทั้งหมด 5 แท่นนะครับน้องของพี่ ซึ่งในจังหวะนี้ระหว่างที่พี่ฟาร์มอยู่ พี่ก็ได้ไปเจอกับเจ้ากีก้าที่มันอาศัยอยู่ที่เขากลาง map บอกเลยว่าแม่ <laughs> ชีวิตมันช่างแบบเซ็งจริงๆเลยฮะ คือแบบตั้งนานไม่เจอมาเจอตอนฟาร์ม obsidian หลังจากที่พี่ฟาร์มไปสักพักหนึ่ง มันก็เริ่มส่งผลร้ายกับพี่แล้วครับน้องรักของพี่ สิ่งร้ายๆก็เกิดขึ้น เพราะไอ้เจ้ากีก้ามันก็มาไล่โจมตีพี่ เอื้อ แล้วก็ทำให้พี่ตุย หนึ่งรอบ แล้วก็รอบที่สอง คือเป็นอะไรที่แบบ แค้นมากครับ แค้นจนต้องย้ายที่ฟาร์ม <laughs> โอเค หลังจากนั้นพี่ก็มาฟาร์มนะครับ artifact จนครบ แล้วก็เอากลับไปสร้างที่ตั้ง artifact แล้วก็ตั้ง artifact จากนี้ ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้ว นั่นก็คือการพิชิตถ้ำนะครับ ทุกถ้ำในเกม Ark Mobile แล้วนี่ก็คือผลงานของเราคือ artifact นะครับ ทั้ง 5 ชนิดเลยเป็นไงฮะ ของแท้แน่นอน 100% หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในการพิชิตถ้ำต่างๆแล้ว พี่ก็จัดการมาบินหาเจ้าทีเร็กแล้วพี่ก็มาเจอทีเร็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่อาศัยอยู่ด้านล่างของแดนหิมะ จากนั้นก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลา พี่ก็ทำการยิงยาสลบใส่มันเลย เพื่อทำการจับมัน เพื่อจะเอาไปแก้แค้นเจ้ากีก้านะครับ ที่ได้ทำลายเราในตอนที่เราไปหา obsidian มานี่มาเป็นทีเร็กของฉันซะ แต่จังหวะนี้บอกเลยว่าพี่โชคดีมากๆนะครับ เพราะมันมีแมมมอสอยู่หนึ่งตัวที่แทงนะครับ หรือว่าป้องกัน damage ให้กับพี่การด้วย ดังนั้นพี่การก็เลยได้ยิงเจ้าทีเล็กตัวนี้แบบฟรีๆ โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เพราะเจ้าทีเล็กมันไม่สนใจอะไรพี่เลยมัวแต่กัดเจ้าแมมมอสแบบนี้ก็สบาย หลังจากที่จับเจ้าทีเล็กได้แล้ว พี่ก็พาเจ้าทีเล็กมาทำภารกิจสุดท้ายนั่นคือการพิชิตเจ้ากีก้าที่ทำร้ายเราเมื่อตะกี้ บอกเลยนะครับ การสู้กันในครั้งนี้พี่ได้ทำการขี่เจ้าทีเล็กสู้กับมันอย่างสูสี หรือว่าจะไม่สูสีดี <laughs> ทีเล็กพี่มันโหดมากครับน้องรักของพี่นี่มาสิครับเจ้ากีก้าคือแบบความโหดของเจ้าทีเล็กของพี่การบอกเลยว่าโหดจริงครับ สามารถกัดเจ้ากีก้ากระเด็นแล้วก็ถอยหลังตกลงไปที่ขอบเขา หลังจากนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่การก็ได้ทำการกัดที่หัวของเจ้ากีก้าอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้ากีก้า นั้นแทบจะไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เราเลย หลังจากที่สู้กันไปสักระยะหนึ่งเจ้ากีก้ามันเริ่มรู้ตัวว่ามันสู้เจ้าทีเล็กของพี่ไม่ได้มันก็เลยเรียกอันโล2ตัวซึ่งเป็นลูกน้องของมันเข้ามาช่วยในการโจมตีเจ้าทีเล็กของพี่การแต่เจ้าอันโลที่เข้ามาก็ไม่สามารถที่จะต่อกร damage อันรุนแรงของเจ้าทีเล็กของพี่การได้เพราะทีเล็กของพี่การก็กำจัดอันโลลงไปได้1ตัวหลังจากนั้นก็คำรามเพื่อ stun อีก1ตัวแล้วก็จัดการพวกมันลงไปได้ทั้ง2ตัว เนี่ยนี่เนี่ย หลังจากที่กำจัดเจ้าอันโลทั้ง2ตัวลงไปได้คราวนี้สุดท้ายก็เหลือเจ้ากีก้า และสุดท้ายเจ้าทีเล็กของพี่การก็สามารถสังหารเจ้ากีก้าลงไปได้ครับน้องๆ โอ้โห ได้เลเวลมา4เลเวลกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นก็คำรามอย่างราชานี่ สรุปแล้วนะครับซีรีส์100วันของพี่การก็สำเร็จแล้วบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรลำบากเลยกว่าจะทำซีรีส์นี้ออกมาจบได้นะน้องๆคือใช้เวลาไปทั้งวันนะครับในชีวิตจริงนะครับในการทำซีรีส์นี้ออกมาบอกเลยว่าสุดๆเลยฮะ <laughs> โอเคครับสำหรับซีรีส์100วันนี้นะครับพี่การก็ตั้งใจทำมากๆจะสนุกหรือไม่สนุกยังไงก็ให้น้องๆตัดสินใจแล้วกันนะแต่บอกเลยว่าพยายามทำดีที่สุดแล้วถ้ายังไงก็มีน้องๆท่านใดผ่านมาดูก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะส่วนท่านไหนยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับซีรีส์100วันถ้าสนุกก็น้องๆลองเม้นบอกได้นะเดี๋ยวพี่การจะพยายามทำซีรีส์100วันในเกมอื่นๆออกมาให้กับน้องๆท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมด้วยนะครับ อะไรที่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่าทำอะไรที่ไม่ถูกใจน้องๆก็ต้องขอกราบอภัยด้วยเนื่องจากว่าอันนี้เป็นซีรีส์100วันครั้งแรกที่พี่การเริ่มทำเองนะครับมันก็เลยอาจจะดูแบบไม่ลื่นไหลนะครับน้องรักของพี่วันนี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับทีเล็กอย่างโหดอะน้องๆ ของแท้